สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพพบกับลุงสงค์เช่นเคยในช่องลุงสงค์ YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงค์จะพาไปดู หลังจากการใส่ปุ๋ยโบกาฉิให้แก่ต้นมะนาวนะครับ ลุงสงค์ได้ใส่ปุ๋ยโบกาฉิให้แก่ต้นมะนาวเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเดือนไปดู ว่าต้นมะนาวเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมกันนะครับ เรามาดูมะนาวต้นแรกนะครับที่ลุงสงค์ได้ใส่ปุ๋ยโบกาฉินะครับเป็นมะนาวที่ยังไม่เป็นลูกนะครับ ปรากฏหลังจากใส่ปุ๋ยครับต้นใบเขียวดกมากเลยนะครับเขียวมากเลยนะครับ
บริเวณโคนคลุมด้วยฟางข้าวนะครับทำให้วัชพืชไม่ค่อยขึ้นนะครับ ฟางข้าวที่คลุมโคนนะครับจะช่วยลดปัญหาวัชพืชบริเวณโคนต้นมะนาวนะครับ
นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นต้นแรกนะครับเป็นต้นแรก เรามองดูไกลๆนะครับลองดูไกลๆนะครับ เนื่องจากปุ๋ยโบกาฉินะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ งั้น เราสามารถใส่ให้แก่ต้นพืชในอัตราหนึ่งกิโลต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนะครับ ก็ใช้ได้ผลดีช่วยประหยัด นะครับเข้าสู่แบบระบบการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรกรลองไปใช้ดูนะครับได้ผลจริงๆครับได้ผลจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูต้นที่สองนะครับต้นที่สองที่ได้ทดลองใส่ปุ๋ยโบกาฉิไปนะครับ ดูดูโคนต้นนะครับโคนต้น ไม่มีวัชพืชเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราใช้ฟาง ข้าวนะครับในการคลุมโคนนะครับ ต้นพืชต้นพืชนะครับหรือต้นมะนาวของเรานะครับจะเขียวเขียวมากเลยนะครับเขียวมากเลย ช่วงนี้ยังกำลังจะติดดอกอยู่นะครับ ครบสองเดือนแล้วนะครับจะติดดอกอยู่ นะครับ เขียวจริงๆนะครับเขียวมากเลยนะครับเป็นต้นนี้เป็นมะนาวที่อายุมากกว่าห้าปีนะครับ ซึ่งเราได้ บำรุงต้นนะครับลดการทรุดโทรมของต้นนะครับ เรามาดูต้นอื่นนะครับในสวนของเรามะนาวของบ้านสวนลุงสงนะครับต้นอื่น ทุกต้นเขียวหมดเลยนะครับเขียวแสดงว่า ปุ๋ยที่ใช้นะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับเป็นช่วยลดช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนในการ ใส่ปุ๋ยนะครับ มาดูมะนาวต้นเล็กๆนะครับที่ปลูกหลังจากใส่ปุ๋ยโบกาฉิแล้วนะครับ ทุกต้นเขียวนะครับกำลังแตกยอดอ่อนอย่างเต็มที่นะครับ
ขอเชิญเกษตรกรที่สนใจลองไปใส่ปุ๋ยโบกาฉิกับต้นพืชดูนะครับ ได้ผลจริงๆครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ